เอ้าเข้ามาแล้วเหรอ มาไม่ไม่ไม่ให้ซุ้มให้เสียงอะ สวัสดีครับ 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 ผมกำลังนั่งไล่อ่านผลงานตัวเองอยู่นะฮะ ดูแล้วมีแต่คนชื่นชอบ เดี๋ยวค่อยอ่านอะไรกัน เป็นไงฮะ ตลอด หนึ่งชั่วโมง ให้ทักทายเป็นแฟน ใช่ ตลอดหนึ่งชั่วโมงนะฮะที่มานั่งดูผม เป็นไงฮะ มันไหม ไม่ตอบ ไม่ตอบ <laughs> เขาตอบได้ไงล่ะฮะ แป๊บนึงนะขออ่านก่อน จะให้ส่งเสียงได้ไงก่อนเฮ้ยมาละ แบบนี้เรียกเนื้อคู่ไหมคะ ไม่ให้ไมค์เขามันจะมีเสียงได้ไงขอร้อง Shopee มีขายไมค์ไหมครับ ผมได้ส่งไมค์ไปให้เขา เขาอยากได้ไมค์ คุยกับแฟนคลับต้องจริงจังขนาดไหน ตัวหนังสือมีรอยยิ้มแต่ในรูปมันเครียดจังวะเพิ่งเห็น ขอซื้อลิปเติมปากหน่อยครับ อย่าบูลลี่ดี
สวยสวยยัง
อุ้ยแต่ชอบใน space นะมันมันมันดูสดดีอะมันดูไม่มี gap delay ใช่ไหม เลิศ ตอบแล้วต้องยังใส่หูฟังไว้ มาพูดอะไรกันดีอะ ก็ ในคือ Shopee เขา เขาเขาจ้างผมมาให้ชวนคุณไปซื้อของนะฮะ ไม่ได้ชวนผมมาพูดเล่นนะฮะ เพราะฉะนั้น สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้วเนี่ย Big Sale ครับ ลดใหญ่มากทั้งทีนะ ใครจะช็อปอะไรมาบ้างก็ลองแคปมาให้ดูหน่อยนะฮะ ใครช็อปอะไรก็มาทวิตในนี้ได้ครับ เดี๋ยวรอดูผลงาน อืม
ตัวไหนสิ
อ่ะ แล้ว แล้วคือจริงๆแล้วรอบนี้ไม่ธรรมดานะฮะ ก็คือบอกเลยว่ามีอะไรสนุกสนุกให้ดูอีก สนุกเขาแหละครับ ผมสนุกไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ถ้าใครอยากเห็นว่าเราสองคนจะทำอะไรในวิดีโอพิเศษนะครับ ก็ติดแท็กกันไปเยอะนะฮะ นู่นฮะ อยู่นู่นอยู่นู่น ใช่ แต่งหน้าทำผมอยู่ฮะ ทักทายเหมือนได้เหมือนเห็นกล้อง บอกให้ผมชี้เหมือนมีกล้องรับหน้า แล้วก็ไม่มี
ขอเสื้อน้องบอย
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีการแจกโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมด้วยกันเยอะๆนะครับ ว่าแต่กิจกรรมอะไรครับ ไม่รู้ ยังไม่บอก โอเค ยังไม่บอกครับว่ากิจกรรมอะไร รอติดตามครับผม มา โอเค ผมขาย keyword ให้ลูกค้าหมดละ คุยเล่นกัน
อันนี้เราแบบเราจอดรถฝั่งฝั่ง
ไปจ้ะ
อืม
นี่คือ space อยู่เหรอ
อืม
แล้วก็ได้ยินเสียงฉันเหรอ
ใช่ก็ได้ดูดเสียงทุกคนเข้าไปหมดเลย
เอ้า
เป็นฟิล
ร้องเพลงสิ หรือเต้นให้เขาดูไหม
ดูไหมอ่ะอ่ะผมเต้นให้ดูอ่ะมาทุกคนตั้งใจดูมา เอาแล้วนะ อืม
เออหูเต้นแรงมาก
อยู่แล้วมันแบบมันแบบ เฮ้ย
หูเต้นแรงมากเอาดีเต้นแรงอืมโอเคเดี๋ยวปวดเอวเลยเออเอาสิเออนี่แน่นี่แน่
เฮ้ย โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ถือว่าเต้นเบาๆแล้วกันให้แบบได้อิ่มเอมความสุขหน่อย ถือว่าเบาๆพอ หาซื้อยินวอลใน Shopee ว่ะ ยินวอล อุ๊ย Shopee แรงมากนะ search คำว่ายินวอลแต่ว่าในคำค้นหา หยิ่นวอร์หยิ่นวอร์ของสะสมหยิ่นวอร์พวงกุญแจหยิ่นวอร์การ์ดหยิ่นวอร์กระเป๋าหยิ่นวอร์อะไรมีไม้เอกด้วย <laughs>
หรือจะต้องรอ search
เป็นไรไหมเป็นไรมากไหม
ยินดีอนันต์เอ็มพายใน Shopee ไหม
มีเหรอ อ่ะยินดีอนันต์เอ็มไพใน
ก็อาจจะมี
Shopee ยังไม่จบอีกเหรอฮะกับคอนนี้
ก็แฟนๆเรียกร้อง
อ่ะแฟนๆรอเรียกร้องเลยนะฮะ รอเลยรอเลย <laughs> เขาบอกว่าเต้นแรงมากนะเอาดีๆ
เต้นแรง
ในในทวิตอะแบบเต้นเก่งมากแบบชอบละ
เขาเห็นโห
เกินไปปะเนี่ย
เขาหลับตาก็เห็นแล้ว
<laughs> อ่ะมาก็ช่วงท้ายนะฮะผมมา ก็อยากจะฝากทุกคนด้วยฝาก สิบเอ็ด สิบเอ็ด Big Sale ลดใหญ่มากนะครับ มีแจกโค้ดลดสูงสุดเนี่ยถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็คือ หนึ่ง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  สี่หลักนะฮะ และมีโค้ดส่งฟรีทุกวันนะครับ อย่าลืมไปช็อปกันนะครับ แล้วก็ แล้วก็ขอฝากผลงานด้วยนะฮะ ที่จะมีคอนเสิร์ตคู่นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ก็ จองบัตรวันไหนนะ
วันที่สองค่ะ
วันที่สองนะครับ สองธันวาคม
สองธันวาสิคะ
โอเค
กี่โมงนะ
มีเวลาอีก
สิบโมงเก้านาที
มีเวลาอีกเกือบ ยี่สิบ กว่าวันนะฮะ ก็ฝากไปด้วยนะครับ ก็ นั่นแหละฮะ สปอยนะครับ เดี๋ยวจะมีร่วมงานกับทาง Shopee อีกนะฮะ เราติดตามได้เลยนะครับ
สบายอีกแล้ว
สปอยแล้ว
แล้วให้เก็บอะไรได้เลย
สปอยนี่คือจริงๆยังไม่มีงานแต่เขาล็อกตัวเราไว้ก่อน
ไม่เราพูดไปก่อนให้เขาล็อกเรา
พูดไปก่อน
โอเคได้ยินแล้วนะทุกท่าน
อะไรนะ สิบสอง สิบสอง อ๋อไม่มีในสไลด์เหรอ โอเค
เดือนหน้า
อะไรนะ สิบสอง สิบสอง จะเอามาเป็นแอดมินอีกเหรอ โอ้โห พี่ก็ทำเกินไป ผมหาคิวให้อะ ถ้าจะเขียนขนาดนี้ นี่ผู้จัดการผมสะดุ้งแล้วเนี่ย สิบสอง สิบสอง
จะได้การใช้งานเปลี่ยนตัวกันเลย
โอ้โหต้องขอขอบคุณเทรนโลกแฟนๆเลยนะที่ทำให้ Shopee เขาเห็นอะไรในตัวผมอีกแล้วเนี่ย
ทุกคนในห้องนี้คือลุกไปขี้หมดเลยคนลุก
อ่ะอ่ะอ่ะ คนลุกหมดละเพราะว่ายังไม่ได้คุยกับหัวหน้าไง
เออ
<laughs> โอเคฮะ วันนี้ลาตัวไปก่อน ลาตัวคืออะไรวะ ขอตัว ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปคุยกันใหม่ บ๊ายบายครับ อ้าว ไม่มีกล้องกูบ๊ายบายไง